ในกลุ่ม Ragnarok Gravity ขายการ์ดบอสใบละ สอง ล้านบาท ว้าว อื่นเลยนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมเนี่ยไม่เคยนะฮะมาทำอะไรอย่างนี้นะฮะเอาการ์ดบอสของคนที่ขายนะฮะมาขึ้นในคลิปอย่างงู้นอย่างนี้นะ เมื่อมีคนส่งเข้ามาอยากให้ทำนะครับ ก็จะลองทำดูให้แล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะจากที่ผมดูดูแล้วนะฮะการ์ดใบละสองล้านบาทเนี่ยแน่นอนนะ เราจะบอกว่ามันไม่ดีเลยเนี่ยก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ เนื่องด้วยนะราคาที่แพงขนาดนี้ที่โคตรของโคตรแพงเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการ์ดใบนี้ค่อนข้างมีคุณสมบัตินะฮะที่ดีนะฮะประมาณนึงเลยนะฮะถือว่าดีสุดๆของ นะฮะ Ragnarok เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งคุณสมบัติของมันนะเหมือนการ์ดซามูกับการ์ดธนาทอสนะครับที่เรารู้จักกันดีที่เราคุ้นเคยกันแล้วแหละครับที่คนเขาชอบไปล่ากันนะ ซึ่งใน บรรดา Ragnarok Gravity เนี่ยคนที่ล่าบอสหรือคนที่ลงดันร้อยชั้นหรือว่าเซนทรัลแลบหรือว่าอะไรเนี่ยการ์ดบอสเนี่ยตกมาแทบจะทุกวันนะเรามีให้ลุ้นอยู่แล้ว พี่กังขานี่ว่ายังไงนะ เมื่อมีการ์ดบอสไฮวิสาดนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ดใบนี้ ถูกโพสต์ น่าจะช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะของเมื่อวานนะแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูในกลุ่มบ่อยๆสักเท่าไหร่นะจะเข้าไปจะเข้าไปหาซื้อของที่ต้องการแค่นั้นนะฮะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าการ์ดใบนี้นี่คุณสมบัติเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะจากที่ดูแล้วเนี่ยก็ นะฮะ จากคุณนะโอล่านะโอล่าแชทเนี่ยได้นะ เขียนไว้นะการ์ดบอสนะไฮวิสานะขายการ์ดบอสไฮวิสานะหนึ่งใบนะราคานะ สอง เอ็ม นะหรือว่าสองล้านนั่นเองนะ ฟังไม่ผิดแล้วฮะการ์ดใบหนึ่งในเกมนะขายอยู่ในราคาสองล้านบาทนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะว่าว่าการ์ดเนี้ยมันตกมาจากดันแลบสี่นะฮะซึ่งเป็นการ์ดที่โคตรของโคตรยากเลยแล้วกันนะราคาถึงแพงขนาดนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะ เนี่ยในข้อความมันเขียนว่าเนื่องจากมีเมนเยอะเกินไปแน่นอนฮะพวกเหล่าเมา เมาส์มอยเนี่ยก็ต้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะอยู่แล้วต่างคนต่างความคิดกันไปนะครับมีประโยชน์ต่างๆและรวมถึงพูดถึงอ้างอิงถึงการ์ดแมงทองด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงรวมเลยแล้วกันนะว่าแมงทองเนี่ยก็ช่วยได้ไหมนะครับราคานะมีไว้ต่อรองนะหรือใครจะซื้อ ซื้อแบบไม่ต่อก็ว่านะหรือว่าใครจะซื้อสองล้านก็ซื้อได้เลยนะ <laughs> ใครอยากได้ราคาไหนนะซื้อนะหนึ่งร้อยบาทก็ไม่ว่านะฮะแต่หนึ่งร้อยนี่ใครไปต่อถึงขนาดนั้นผมก็ว่าน่าจะทุเรศเกินไปนะการ์ดแต่คุณสมบัติการ์ดดีขนาดนี้นะมีราคาในใจเท่าไหร่ก็ inbox ไปถามเขาดูแล้วกันนะครับกับนี่ครับในกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มซื้อขายดราม่านะที่มีคนติดตามอยู่ เจ็ดแปดหมื่น คนนะ ก่อนอื่นเลยนะต้องบอกก่อนว่าคุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเพิ่มระยะเวลาในการไล่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นะลดอัตราการฟื้นฟู เอช พี นะ พูดง่ายๆคือใส่ใบนี้ไปไม่ เอช พี จะไม่เด้งแน่นอนแต่คนที่ใส่การ์ดใบนี้ได้ก็ต้องมีพวกของปั๊มอยู่แล้วใช่ไหมคุณคิดเหมือนผมใช่ไหมล่ะ เออก็ต้องมีของปั๊มอยู่แล้วก็ต้องปั๊มเต็มก็ต้องปั๊มเต็มอยู่แล้วเหมือนการ์ดซามูที่ใส่ต้องเลือดลดตลอดเลือดลดตลอดอะไรเงี้ยมันจะไม่มีปัญหากันเรื่องคือตรงนี้อยู่แล้วฮะคุณสมบัติที่ตอบโจทย์แล้วก็แพงที่สุดก็คือว่าโจมตีโดยไม่สนค่า def ของศัตรูนะเนี่ยอันนี้คือค่อนข้างที่จะโหดนะ ซามูดีๆนี่เองนะฮะแต่ใส่ในส่วนของนะฮะ hand dress ก็คือหมวกใส่ส่วนบนนะซึ่งเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะเป็นการ์ดที่ top ที่สุดแล้วล่ะ ถ้าให้ผมพูดนะว่าเป็นการ์ดใบที่น่าจะมีคุณค่าทางสายเวทมากที่สุดแล้วที่ต้องใช้นะคนที่เล่นสายเวทที่ผมดูๆอยู่แรงๆตรงนี้ก็จะมีพันโทใช่ไหมพันโทโจเนะนะที่ที่เอ่อเขาเรียกอะไรเจ้าพ่อของการซื้อนะซื้อซื้อการ์ดนะใบนี้ก็น่าจะไม่พลาดนะผมคิดว่าน่าจะไม่พลาดนะด้วยราคาแรงขนาดนี้ด้วยครับกับงบนะที่คนต้องมีเงินซื้อด้วยนะผมคิดว่าก็น่าจะเสร็จนะน่าจะเสร็จพันโทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ confirm นะว่าจะตกลงขายกันที่ราคาเท่าไหร่นะฮะ เราจะมาดูนะโจมตีโดยไม่สนค่า def ของศัตรูเนี่ยมันคืออะไรนะฮะซึ่งแน่นอนใน พี วี พี หรือว่าใน Guild War เนี่ยเราหลายๆคนก็ต้องเห็นนะต้องทำของให้มันถึกต้องต้องยืนได้นานนะฮะแน่นอนนะแต่ยืนนานของถึกหรือว่าของต่างๆนากันเวทกันกันไกล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแน่นอนค่า def เนี่ยมันต้องมีผลอยู่แล้วนะคือทุกคนเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะเพื่อที่จะเข้าไปสู้กันนะครับซึ่งแน่นอนการ์ดใบนี้นะ เหมาะกับนะเหมาะกับ skill ที่เป็นหมู่มากๆอย่างเอิร์ธเตนอย่างนี้ฮะอย่างพวกแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบโจมตีแบบหมู่กว้างๆเนี่ยฮะจะได้เปรียบมากนะฮะการ์ดใบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโคตรแรงและโคตรดีนะฮะ ซึ่งซึ่งแน่นอนนะใส่ส่วนหัวเนี่ย ไม่ได้แปลว่าส่วนกระทาส่วนนะประดับพวกเสื้อพวกอะไรต้องใส่การ์ดบอสที่มันโจมตีแรงๆเนี่ยฮะซึ่งแน่นอนนะคุณมีโอกาสนะที่จะต้องแบบ คุณมีโอกาสที่จะฆ่าเขาเนี่ยฆ่าได้ตายโดยในพริบตาเดียวเลยนะถ้าใส่การ์ดใบนี้นะ ถ้าบอกว่าการ์ดใบเนี้ย มันดีนะฮะ คือทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันดีนะฮะมันเป็นการ์ดที่ดีมันก็ต้องดีนะฮะเราจะเราจะนะไปพูดให้มันแย่เนี่ยก็คงพูดไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่นะฮะบอกว่าถ้าใส่การ์ดใบ ใบเนี้ยถ้าเกิดเอาแมงทองไปกันได้ไหมก็คือก็ได้ครับแมงทองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณสมบัติในการเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งราคาก็ตอนซึ่งราคาตอนเนี้ยก็ยังแพงอยู่หลายแสนนะเพื่อนๆซึ่งราคาตอนนี้ก็แพงอยู่มากๆนะแมงทองเนี่ยก็แพงนะ แต่ทั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีการ์ดแมงทองไง คือเข้าใจใช่ไหม แมงทองเนี่ยมันมันมัน ในกิลหนึ่งเนี่ยอาจจะมี อาจจะมีสัก สองใบสามใบ บางกิลอาจจะยังกิล ปันโทโจเนะเงี้ยก็จะมียี่สิบกว่าใบใช่ไหมอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วในมุมกว้างนะ แต่กิลอื่นก็มีใบสองใบสามใบอย่างเงี้ยบางกิลก็ไม่มีเลยการ์ดบอสแบบนี้นะครับแมงทองนะ ซึ่งการ์ดใบเนี้ย ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณสมบัติเนี่ย ก็ยังได้ก็ยังได้เปรียบอยู่หลายๆเรื่องนะฮะสำหรับสายเวทแรงๆนะฮะ แล้วก็ใช้ได้นะยาวจนเซิร์ฟปิดเลยคุณจะเป็นนะสุภาพบุรุษหรือว่าโนหนึ่งของเซิร์ฟ Gravity ของ Guild Wars ได้เลยนะฮะ ซึ่งการ์ดใบนี้แน่นอนนะไม่ คนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยแล้วคิดนะ ข้อได้ข้อเสียมาแล้วเนี่ยครับน่าจะไม่พลาดนะฮะน่าจะไม่พลาดเลยนะฮะ ส่วนนะแมงทองเนี่ยการได้จริงนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้แล้วก็ไม่ได้ว่าเจอเจอบ่อยด้วยอะ อยู่ตรงหน้าเราพันคนอาจจะใช้อยู่แค่สิบคนยี่สิบคนนะครับอีกประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยคนแปดร้อยคนเก้าร้อยคนนี่ไม่ได้ใส่แมงทองคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมก็โดนเต็มๆครับการ์ดใบนี้ก็กวาดเรียบนะฮะเอิร์ธเตนทีก็ตายหาหมด ซึ่งนะ <laughs> ต้องบอกว่าพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใครจะซื้อนะอะไรราคาก็ติดต่อคุณโรล่านะเขาเรียกชื่ออะไรนะผมก็จำชื่อเขานะไม่ค่อยได้นะฮะ คนที่ขายการ์ดนะในกลุ่มตอนนี้นะครับก็โอล่าโอล่าแชทนะฮะก็ต่อเข้าไปนะฮะนะติดต่อไปซื้อนะซื้อก็ติดต่อกับเขาไปนะฮะโอล่านะฮะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับส่วนวันนี้ก็ตั้มสองสองเก้านะฮะขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ